พี่หนุ่มเมื่อเช้าโอนตังมาสนับสนุนมูลนิธิ เอานั่งขอบคุณเขาหูมันซึ้งอ่ะร้องไห้เลยเมื่อเช้ามัน
ประเด็นนี้เนี่ยสังคมกำลังให้ความสนใจว่าเบื้องหลังพี่หนุ่มแชท
น้ำตาไหล ครับ ประเด็นเรื่อง ครับ
เรื่องอะไรบ้างฮะ ที่อยาก
เมื่อเช้าตื่นมานี่พูดอย่างซึ้งเลยนะ ตื่นมา เขาบอกว่าฝากเงินไปทำบุญแล้วเขาก็ส่งสลิปมา 500,000 น่ะ คุณกรรชัยอ่ะ บอก
คุณหน่วง
แล้ว
คุณหน่วงเราเนี่ยนะฮะ
ใช่คุณหน่วงแล้วตอนแรกบอกว่าอะไรรู้ว่าบอกแกว่าพี่คือรู้สไตล์พี่หนุ่มเลยรอบที่แล้วก็ให้มา1 ล้านรู้เลยบอกว่าพี่ไม่ต้องให้เยอะนะเกรงใจเพราะเขาอะช่วยผมอะหลายเรื่อง เดี๋ยวแบบช่วยปรึกษาให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ support ทำงานร่วมกันอะเขาหน้างานไอ้เขาอยู่ ในสตูผมอยู่หน้าพื้นที่เราก็จะทำงานด้วยกันอย่างเงี้ย รู้เลยว่าแกมือหนักแน่บอกแกว่าพี่อย่าโอนมาเยอะนะผมเกรงใจ เห็นตอนเช้ามา500,000บอกพี่กะแล้วไม่ต้องเยอะเกรงใจ แกพูดมาคำหนึ่งบอกว่า เล็กน้อย ไปช่วยเอาไปช่วยคนเถอะ สำหรับพี่อ่ะ กันน่ะเหนื่อยกว่าพี่เยอะเพราะกันน่ะลงไปทำงานบนพื้นที่ เนี่ยโหฟังแล้วเราก็ ซึ้งไง ซึ้งแบบน้ำตาจะไหลอ่ะแบบตอนเช้าไหลเลยแหละแบบมัน แบบมันรู้สึกว่าเหมือนคนเรามันเหนื่อยนะเราทำงานเต็มที่นะเขาบอกว่าแบบ อยากสนับสนุนแล้วก็เขาเห็นในสิ่งที่เราทำแล้วดีใจแล้ว
วันนี้เป็นมูลนิธิแล้วพี่
เป็นมูลที่แล้ว
แล้ว เรารู้สึกยังไงว่าต่อไปเรา การช่วยเหลือมันจะ
ฮะ
ทั่วถึงมันจะสะดวกขึ้น
มูลที่มันจะดีกว่าการเป็นกันจอมพลังนะ คือ กันจอมพลังเนี่ยมันทำก็เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งแต่การเป็นมูลนิธิเนี่ย มันสามารถรวบรวมคนเข้ามาทำได้เพราะอะไรมันมีแรงขับเคลื่อนจากหลายคนที่เข้ามาช่วยเหลือกันจอมพลังเนี่ยมีแค่กลุ่มเพื่อนอ่ะทุกคนดูดิอย่างกลุ่มเพื่อนผมเนี่ยเวลาบอก เฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำบุญนี่เราจะทำนู่นทำนี่การช่วยคิดคนก็รวมมาแล้ววันหนึ่ง900,000มั่ง500,000มั่ง แต่ดูเป็นมูลนิธิดิวันหนึ่งอ่ะโหมหาศาลมันเป็นแรงช่วยเหลือจากหลายด้าน รถที่มีอยู่ตอนนี้รถที่เอามาช่วยรับส่งพี่มีรถรับส่งคนฟรี5 คันนะ แต่รถเก่า ทุกวันนี้รถเก่าแต่อุปกรณ์ครบ นะเสียซ่อมมั่งพังมั่งอ่ะเราอาจจะได้รถใหม่ขึ้น นะรถดับเพลิงที่มี ก็เก่า ใช้ได้แหละแต่อาจจะหาอันใหม่ที่มันดีขึ้นมีเด็กๆที่เข้ามาจากตอนนี้มีน้องๆที่อยู่ในคลองเตยมาช่วยขับรถ มาทำงานช่วยอาสาน้องๆอ่ะ มันก็ต้องกินข้าว นึกออกไหมเราก็อุ้มชูได้แค่ส่วนหนึ่ง เราลองนึกสภาพเลยถ้าเราเอาเด็กที่คลองเตยหรือว่าเด็กที่เขาแบบขาดโอกาสหลายๆคนน่ะเอามาช่วยคนน่ะ เอามาช่วยได้มากๆเรามีแรงสนับสนุนเอามา support น้องๆมันอ่ะโหมันจะขนาดไหนมันเปลี่ยนเลยนะเว้ยจากเด็กที่มันเข้าไปวงจรยาไปวงจรที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านตั้งกลุ่มเห็นป่ะที่อย่างคลองเตยรีดเงินคนอื่นเขา ไปเสียบคนอื่นเขาเราเอาพวกนี้มาช่วยคนแม่งก็เป็นเชื้อดีต่อไปต่อไป
เห็นพี่บอกว่า เหมือนที่โพสต์ในเพจนะครับบอกว่าแม้กันจอมพลังจะไม่อยู่แต่ว่า
อัน
สิ่งเหล่านี้มันจะยัง
นี้คือคีย์สำคัญเพราะอะไรรู้ป่ะผมอ่ะไม่มีวันที่จะยั่งยืนค้ำฟ้าหรอกกันจอมพลังไม่เป็นอมตะ นะแค่ ลูกรักยมบาลเฉยๆนะเขารอดมาได้หลายครั้งแต่มันไม่มีคำว่ากันจอมพลังเป็นอมตะมันสักวันหนึ่งผมต้อง ล่วงโรยแต่ วันใดที่ผมไม่อยู่คำว่ากันจอมพลังอ่ะมันจะยังสามารถช่วยคนได้ต่ออันนี้คือทำให้เป็นมูลนิธิเลย วันไหนที่ผมหายไปมันยังมีการขับเคลื่อนไปรับส่งคนฟรีอยู่ส่งร่างฟรีอยู่ส่งคนไปโรงพยาบาลฟรีอยู่ใครเดือดร้อนมีทีมงานออกไปช่วยเหลือมีน้องๆหลายคนเข้ามาช่วยโอ้โหมันดีมากนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องมากกว่าแค่เป็นกลุ่มกันจอมพลังมันต้องเป็นมูลนิธิมันต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมีฮับมีฐานอย่างเงี้ยมีที่จอดเจ็ตสกีมีอะไรน้ำมัน support มีโรงมีอะไรอย่างเงี้ยที่คอยช่วย
ตอนนี้หาที่ตั้งสำนักงานได้หรือยังครับ
ยังเลยพยายามหาอยู่ใครที่ดูอยู่ใจดีเรื่องสำนักงานนะครับ เอาไม่ผมไม่ได้ขอฟรีนะอย่าหาว่าโอ้ยกันจอมพลังแหม มาฟรีเลยนะครับไม่ใช่ ใครมีที่ตรงไหนที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลแล้วมันโอเคนะรู้สึกว่าอยากให้ที่ตรงนี้เป็นมูลที่ไปอยู่ท่านติดต่อมาถ้าราคาพอไปได้เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวผมจะไปเช่าอยู่ หรือถ้าราคาพอซื้อได้เดี๋ยวผมไปซื้ออยู่เนาะ <laughs> แต่มันเพิ่งเริ่มอาจจะไม่ได้เป็นสุลต่านไงอาจจะแบบไม่ได้เป็นสุลต่านแล้วบอกว่าโอ้โหเสกเงินซื้อที่เป็นมูลที่ใหญ่โตอะไรนะ แต่ดีแล้วล่ะมันก็ มาไกลนะมาไกลกว่าวันแรกเยอะ
แต่เคยคุยกับหมอปลานะหมอปลาบ่นสงสารหลายทีนะบอกสงสารกันจอมพลังกว่าจะได้หลับได้นอนกว่าจะช่วยเหลือเคสพลังช้างสารเกี่ยว
พี่หมอ ก็เหมือนกันพี่หมอก็ไม่ค่อยได้ไอ้นี่หรอกเลี้ยงคนในบ้านนะ200 คนนะแล้วแต่ละคนที่อยู่ในบ้านแก ปกติสักประมาณ 20% เองอะ กูงงมากบ้านพี่หมอแม่งโคตรเหนื่อยเลยไปอยู่บ้านแกเดี๋ยวนั่นก็ออกมาลำแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ก็มาแล้วปีนต้นมงต้นไม้แล้วกูงงมากเลย นะ แล้วก็อะไรวะชุมผู้พิเศษ หมอปลามาแล้ววันดีคืนดีก็มีผู้พิเศษมาจากไหนไม่รู้อยาก ท้าประลองกับหมอปลาอะไรเงี้ย ภาษาเทพมาแล้วสวด ร้องไห้สามารถสื่อสารกับเทพนั้นเทพนี้ได้หมอปลาเห็นอะไรในตัวฉันไหมคะ <laughs> ไม่เห็นไม่อะไรตัวแต่เห็นว่ามึงกับไม่ปกติต้องไปหาหมอมีอย่างนี้เยอะโอ้ยนั่งอยู่บ้านหมอปลาเนี่ย อะไรอ่ะพี่มาแล้ว 3 ทุ่มคนแม่งขับซาเล้งมาแล้วแป๊ดมาจากประจวบขับมาหา แล้วก็เปิดบ้านให้คนแม่งเข้ามาอยู่งั้นนะ ประจวบแล้วก็เนี่ยลูกผมจะเอาลูกกลับอะไรบ้าง อีกคนนึงก็มาจาก อุบล นั่งรถมาวัน10 ชั่วโมงนะมั้ง
สารพัดสารเพ
มาบอกว่าเมียผีเข้า เมียผีเข้า โทรหาเมียเมียก็บอกผัวมึงอะบ้ากูไม่ได้เข้าหรอกมึงอะบ้า เว้ย บ้านหมอปลาแม่งอย่างเงี้ย จิตหลุด นะ เดี๋ยวรอให้สอบเสร็จกิจอยู่ข้างล่างใช่ไหม อ๋ออยู่ข้างล่างเดี๋ยวไปรอข้างล่างเดี๋ยวเผื่อน้องเสร็จแล้วจะได้ไป อ๋อไปห้องก่อนใช่ไหม โอเค ไป
ใครลืม DJI อ่ะ DJI ของพี่การป่ะ
ใช่ป่ะนี่ใช่เนี่ยใช่เนี่ย DJI ใช่ไหม เนี่ยเหมือนกันเนี่ยเอามาดิ เฮ้ยระวังหัวนี่มาที่นี่นี่ เห็นไหมสอนอนี่นะใหญ่ขนาดไหนก็ต้องก้ม เนี่ย ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ต้องโค้งเพราะว่าไม่งั้นหัวโค้ง เห็นไหม
ข้างล่างมีไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอามา
เขา FC คุณกันไง
อ๋อ
เขาเป็นกตรฮะ
มาเลยครับมาเลยครับตรงไหนครับ มาเลยครับท่านผู้กำกับเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยมาเลยครับ
เรื่องรถ
มาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องรถอะไร
เอาไม่
กลางเลยโอ้ต้องพี่กลาง
เอาโอ้เจ้าของสถานีต้องรับแขกให้
มาดิคนมาดิ
มาเลยครับครับ
นี่ประกบเลย
ครับเลยครับ
FC
ได้
รถรอกันเทียบเลยข้างล่าง FC
ครับ ครับข้างล่างรอเลยครับ
ใช่
เทียบเลยนะโดดไปครับเนี่ย FC
แล้วก็แบบเต็มอยู่ที่เขาเป็น FC คุณกัน มาให้กำลังใจเราประมาณนี้แบบน้องเขา อ๋อไม่รู้
หาวิธีพูดดูแล้วกันนะ